สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับเสียงสูงอีกแล้ว วันนี้ลุงแอ๊กก็จะมาทำออเดอร์ส่งลูกค้าเช่นเคยครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ อ่าหมักแล้วครับผมอ่าไปดูการหมักได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับมีครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวครับผมหมักเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะหมักแล้วก็จะเอาไปตากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับอันนี้จะเป็นฝีมือป้านีนะครับ ขอบคุณ ออเดอร์ปังๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ปลาสลิดนะครับแล้วก็จะมีปลานิลครับผม เดี๋ยวก็จะมีปลาดุกด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับโอ้โหดูสีสันพี่น้องโอ้โหดูการแล่ครับผมสุดยอดครับผม นี่ครับ ทำสดใหม่ทำวันต่อวันนะครับไม่มีตกค้างนะครับ ขอบคุณออเดอร์นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวตากโดนแดดสักหน่อยครับผมตากพอหมาดๆนะครับแล้วไปทอดรับรองว่าโอ้ย กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าข้าวสวยส้มตำสักครกรับรองว่าอร่อยมากครับผม สวยงามจริงๆครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูแดดนะครับฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ หมักแล้วก็เอามาตากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็สีอาจจะไม่ค่อยสวยครับผมต้องรอเขาอ่าหมาดๆใกล้ๆแห้งนิดนึงนะครับ มันจะสวยครับผม นี่ครับปลาครับผมออเดอร์วันนี้ พอได้ครับผมขอบคุณลูกค้านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับฝีมือลุงแอ๊กนะครับนี่ครับลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ นี่ครับ เอานำมาตากแดด ตากพอมันมานะครับลุงแอ๊กไม่ตากแห้งนะครับไม่สามารถส่งข้ามจังหวัดได้นะครับถ้า ส่งข้ามจังหวัดนี่ต้องตากให้แห้งนะครับน้ำหนักมันก็จะลดเยอะอ่าลุงแอ๊กก็เลย ทำขายในพิษณุโลกพอครับผม แต่ไม่ได้ตากแห้งนะครับ นี่ครับทอดกินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยก็อร่อยครับผมส้มตำสักครกนะครับรับรองว่าสุดยอดครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนครับผมขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณมากครับผม นี่ครับผมเนื้อแดดเดียวตากเสร็จเรียบร้อยครับผมเก็บลงถาดนะครับ เตรียมแพ็ค ส่งลูกค้าครับผม สวยงามครับผม หอมครับผมขนาดยังไม่ทอด น่าทานมากครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับผมปลาดุกตากเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับเตรียมจัดส่งลูกค้าแพ็คซีลส่งลูกค้าครับผม นี่ครับ ปลานิลกับปลาสลิดครับผมฝีมือปลานีเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เป็นหมูแดดครับผมของลุงแอ๊กนะครับฝีมือลุงแอ๊กครับผม ลุงแอ๊กไม่ได้ตากแห้งเท่าไหร่นะครับตากมันมาครับผมขายแต่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ได้ส่งต่างจังหวัด นี่ก็จะเป็นเนื้อครับผม เนื้อแดดเดียวครับผม ออเดอร์ก็จะประมาณนี้แหละครับอ่าได้เยอะมั่งน้อยมั่งไม่เป็นไรครับผม แต่ลุงแอ๊กก็จะขายยำแล้วนะครับอ่า แต่ก็ไม่ทิ้งออเดอร์นะครับทำออเดอร์เหมือนเดิมทำปลาแกะข้าวหน้าปลาแกะเหมือนเดิมรับจ็อบตัดหญ้าเหมือนเดิมครับผม ทุกอย่างทำเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคืออ่า เป็นพ่อค้ายำนะครับขายยำต่อครับผมไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ ก็ฝาก อ่าเจอพ่อค้ายำที่ไหนช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คจัดส่งลูกค้าก่อนนะครับอันนี้เครื่องซีล มีเรียบร้อยครับผม สวยงามครับผม